สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับช่อง sidnotsit กับ VJ คนเดิมนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ ตอนเราทำ YouTube ให้เห็นหน้าตัวเองนะตรงนี้นะเดี๋ยวที่ผมวงไว้ตรงนี้นะ ก็ถ้าอยากให้เห็นหน้าตัวเองนะ ก็จะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เข้ามาในแอป นี่นะครับ พิมพ์คำว่า X อะไรวะ X Recorder นะ X Recorder นี่นะเล็ก X Recorder นะฮะ อันนี้นะฮะ นี่นะฮะที่แล้วก็กดติดตั้งไปนะ แล้วก็กดเปิดไปเลยครับ นี่ฮะ X Recorder นะฮะ พอเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีโฆษณานิดนึงนะ นี่นะฮะ พอเข้ามานะฮะ ให้กดไปรูปไขควงตรงนี้ฮะ โอเคนะครับ ไป กดไป เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมานะ อ่ะ พอเลื่อนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะ แล้วก็กด นี่นะ เห็นคำว่ากล้องไหมครับ แล้วก็กดเปิดไปเลยครับ นี่ฮะ เราก็จะเห็นหน้าตัวเองนะครับ เห็นผมไหมครับ โอ้ไม่นะลืมเอาแมสไปเลยอ่ะนะครับ มันจะเห็นนะฮะ มันจะเห็นเป็นรูปของตัวเองตอนแคสเกมหรือว่าทำอะไรก็ตามนะ มันจะเห็นรูปหน้าตัวเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย